ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระ เสนอ ตอนที่ 43 สอนพระนักมวย การแสดงภาพนิมิตให้ปรากฏแก่จิตภาวนานั้น จะขอยกตัวอย่างมาให้ท่านผู้อ่านทราบพอเป็นเครื่องเทียบเคียงกับนิมิตทั้งหลาย ที่เคยปรากฏแก่จิตภาวนาของท่านพระอาจารย์มั่นเสมอมา มีลักษณะต่างๆกันตามรูปการของผู้เป็นต้นเหตุแห่งนิมิตนั้นๆคือมีพระรูปหนึ่งเมื่อเป็นฆราวาสเธอเคยเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงในวงการนักมวยเวลาบวชแล้วเกิดความเลื่อมใสอยากจะออกปฏิบัติธุดงคกรรมฐานได้ทราบกิตติศัพท์กิตติคุณของท่านพระอาจารย์มั่นว่า ท่านเป็นพระปฏิบัติดีและเชี่ยวชาญทางจิตภาวนาน่าเคารพเลื่อมใสมาก จึงออกเดินทางมุ่งไปยังสำนักของท่านพระอาจารย์มั่นแต่ขณะที่จะออกเดินทางไปหาท่าน ไม่ได้นึกเฉลียวใจเรื่องของตัวคือเธอ ได้ถ่ายภาพนักมวยชกกันท่าต่างๆไว้ในกระเป๋าราว10 กว่าแผ่นติดย่ามไปด้วยแต่ตอนเธอถ่ายภาพนั้นจะถ่ายเมื่อไรท่านไม่ได้เล่าให้ฟัง เวลาเธอออกเดินทางจากพระนครไปยังจังหวัดเชียงใหม่หาท่านพระอาจารย์มั่นที่อยู่ในภูเขาลึกจึงนำติดตัวไปด้วย พอไปถึงก็กราบรายงานตัวและความประสงค์ถวายท่านให้ทราบขณะนั้นท่านไม่ได้พูดเป็นเชิงตำหนิหรือชมเชยแต่อย่างใดเป็นอันว่าท่านรับให้อยู่ในสำนักด้วย ตกกลางคืนท่านคงพิจารณาเรื่องราวของพระรูปนั้นอย่างละเอียดแน่นอน พอตอนเช้าเวลาพระมารวมกันที่บริเวณที่ฉันท่านก็ออกมาพอดีและเริ่มพูดเรื่องพระรูปนั้นออกมาทันทีว่า ท่านองค์นี้ตามเจตนาเดิมก็มามุ่งเพื่อศึกษาอรรถธรรม มองดูอากัปกิริยาที่แสดงออกก็ไม่แสลงหูแสลงตาเป็นกิริยาที่น่าสงสารแต่คืนนี้ทำไมท่านนี้แสดงกิริยาน่ากลัวพิลึกคือผมกำลังนั่งภาวนาอยู่ปรากฏว่าท่านองค์นี้เดินมาอยู่ตรงหน้าผมห่างกันประมาณ1 วาเศษแล้วตั้งหมัดตั้งมวยออกท่านั่นท่านี้ให้ผมดูอยู่พักใหญ่แล้วค่อยถอยห่างออกไป จากนั้นก็เดินชกลมชกแล้งเตะเมฆเตะหมอกเตะซ้ายถีบขวาไปจนลับสายตาท่านนี้เคยเป็นนักมวยมาหรืออย่างไรก่อนจะมาบวชถึงได้แสดงลวดลายนักมวยให้ดูเป็นการใหญ่ ขณะนั้นพระที่อยู่กับท่านและพระที่เป็นนักมวยต่างนั่งนิ่งเงียบด้วยความฉงนสนเท่เฉพาะรูปนั้นมองดูหน้าซีดเซียวไปหมดว่าอย่างไรท่าน ท่านเป็นอย่างไรในความรู้สึกถึงได้มากระทำอย่างนั้นให้ผมดูแต่ดีอยู่หน่อยที่ไม่มาต่อยเอาผมเข้า เช้าวันนั้นท่านพูดเพียงเท่านั้นก็ยุติได้เวลาออกบิณฑบาต หลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไป ตกกลางคืนท่านอบรมพระเณรเสร็จแล้วต่างก็แยกย้ายกันไป เรื่องก็ไม่มีอะไร พอตกกลางคืนท่านคงพิจารณาพระรูปนั้นอีก จึงได้เรื่องพระรูปนั้นมาพูดอีกในตอนเช้าวันต่อมาว่า ท่านองค์นี้ ท่านมาหาผมเพื่ออะไร คืนนี้ท่านก็มาตั้งหมัดตั้งมวยโดดเตะท่าโน้นท่านี้ให้ผมดูเกือบตลอดทั้งคืน เรื่องท่านแสดงความผิดปกติของพระผู้มาด้วยเจตนาหวังดีมาได้2 คืนแล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรทั้งก่อนจะมาหาผมและขณะที่มาอยู่กับผมขณะนี้นิมนต์ท่านเล่าความจริงให้ผมฟังด้วย ไม่เช่นนั้น ผมเห็นจะรับท่านไว้ในสำนักไม่ได้เพราะเป็นมาได้2 คืนแล้ว ที่ผมไม่เคยปรากฏในลักษณะนี้มาก่อนเลย พระรูปนั้นนั่งตัวสั่นเทาสั่นเทา มองดูหน้าซีดไปหมดเหมือนคนจะเป็นลมและจะล้มลงในขณะนั้นพอดีมีพระรูปหนึ่งท่านเห็นท่าไม่ดี เลยรีบกราบเรียนขอโอกาสท่านพระอาจารย์มั่นพูดกับเธอซึ่งกำลังจะสลบอยู่ในขณะนั้นว่า นิมนต์ท่านกราบเรียนท่านอาจารย์โดยตรงเรื่องที่ท่านมีความรู้สึกอย่างไรเพราะเท่าที่ท่านพระอาจารย์ถามก็เพื่อทราบความจริงเท่านั้นไม่ได้มุ่งความเสียหายแก่ท่านแม้น้อยแต่อย่างไรเท่าที่ผมอยู่กับท่านมาก็ไม่ใช่อยู่กันด้วยความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสโดยไม่มีความผิดที่จะไม่ให้ท่านดุด่าว่ากล่าวอะไรได้ แต่อยู่ด้วยฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ซึ่งเหมือนพ่อแม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ย่อมมีการดุด่าว่ากล่าวกันตลอดมาในเมื่อผู้ใดทำผิดหูผิดตา ในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอดส่องมองดูเพื่อความดีงามของบรรดาศิษย์ ก็จำต้องมีการสอบถามและว่ากล่าวสั่งสอนไปตามเหตุการณ์ พวกผมเคยถูกดุด่าว่ากล่าวจากท่านมาเป็นประจำยิ่งกว่าที่ท่านว่าให้ท่านเสียอีก ขนาดไล่หนีจากวัดในเดี๋ยวนั้นก็ยังมีแต่ก็ยังอยู่กับท่านมาได้จนทุกวันนี้ เมื่อรู้สึกโทษและยอมตนว่าผิดแล้วท่านเองก็ไม่เห็นขับไล่ไสส่งไปไหนอีกคงอยู่ด้วยกันมาดังที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้แล คำที่ท่านกำลังเตือนท่านอยู่ขณะนี้ขอนิมนต์พิจารณาด้วยดีตามที่ผมฟังดูแล้วรู้สึกว่าไม่มีอะไรพอจะกลัวท่านจนเลยขอบเขตแห่งความพอดี ถ้าท่านมีอะไรก็นิมนต์กราบเรียนท่านตามความจริง เมื่อไม่มีอะไรผิดหรือสุดวิสัยที่จะคิดค้นมาเล่าถวายได้ ก็กราบเรียนท่านโดยตรงว่าสุดวิสัยที่จะรู้ตามรู้ในเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้ว ท่านจะฆ่าก็ยอมตายท่านจะขายก็ยอมเป็นสินค้าท่านจะขับไล่ไสส่งไปไหนก็สุดแต่กรรมของตัวจะพาให้เป็นไป ดังนี้แล้วเรื่องก็จะยุติลงได้ พอท่านองค์นั้นพูดจบลงท่านอาจารย์ก็ถามเธอซ้ำอีกว่า ว่าอย่างไรเล่าท่าน ผมเองก็ไม่ได้คิดจะหาเรื่องหาราวอะไรใส่ท่านโดยไม่มีสาเหตุแต่พอหลับตาลงไปก็เห็นแต่เรื่องท่านมาขวางหน้าอยู่แทบทั้งคืน จนเกิดความสลดสังเวชใจว่าพระทั้งองค์ทำไมมาเป็นไปได้อย่างนี้และเป็นไปได้ทุกคืนที่ท่านมาอยู่กับผมที่นี่แล้วก็ต้องถามว่าท่านผู้เป็นต้นเหตุท่านจะมีอะไร ไม่ดีไม่งามอยู่บ้างจึงมาแสดงเหตุอย่างนั้นไม่ยอมลดละ หรือว่าความรู้ผมซึ่งเคยเชื่อแน่ใจมาโดยตลอดนั้นมันหลอกลวงผมและทำให้ท่านเสื่อมเสียไปด้วย จึงขอให้ท่านพูดตามความสัตย์ความจริงให้ผมฟัง ถ้าท่านยังบริสุทธิ์ดีอยู่เป็นแต่ความรู้ผมมันพาให้เป็นบ้าไปเอง ก็เท่ากับผมเป็นพระบ้าองค์หนึ่ง ซึ่งไม่ควรอยู่กับหมู่กับคณะต่อไป จะทำให้หมู่คณะล่มจมไปด้วยต้องหนีไปเที่ยวซุกซ่อนตัวอยู่ตามแบบบ้าของตนและต้องระงับการอบรมสั่งสอนใครๆทันที ขืนสั่งสอนต่อไปโลกจะฉิบหายล่มจมไปเสียหมดเพราะความรู้บ้าๆของผมเพียงคนเดียวเป็นสาเหตุ ท่านที่เคยเตือนเตือนเธอซ้ำอีกเธอจึงเริ่มกราบเรียนเรื่องราวต่อท่านพระอาจารย์มั่นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นเสียงผู้เสียงคนว่า กระผมเป็นนักมวย เท่านี้ก็หยุดเอาอย่างห้วนห้วน ท่านถามย้ำอีกว่าท่านเป็นนักมวยใช่ไหมเธอตอบว่าใช่เพียงคำเดียวเท่านั้นท่านถามว่าก็ท่านกำลังเป็นพระอยู่แล้วไปเป็นนักมวยได้อย่างไรกันหรือเวลาท่านมาที่นี่ก็ชกมวยหาเงินมาตามทางด้วยอย่างนั้นหรือ ท่านถามอะไรเธอเป็นเหมือนไม่มีสติรับทราบเรื่องผิดเรื่องถูกดีชั่วอะไรเลยมีแต่ครับเอาเสียเรื่อย ท่านที่เคยพูดกับเธอจึงถามเป็นเชิงชักจูงให้เธอได้สติรับทราบบ้างว่าไม่ใช่ท่านเคยเป็นนักมวยแต่คราวเป็นฆราวาสโน้น เวลามาบวชเป็นพระแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกไม่ใช่หรือ เธอตอบว่าใช่เป็นนักมวยมาแต่คราวเป็นฆราวาสแต่เวลามาบวชเป็นพระแล้วไม่ได้เป็นอีก ท่านพระอาจารย์มั่นเห็นอาการไม่ดีจึงหาอุบายว่าได้เวลาบิณฑบาต หลังจากนั้นท่านก็สั่งพระให้ไปสอบถามเธอโดยเฉพาะเพราะเธอพูดกับท่านอาจารย์ไม่ได้เรื่องเนื่องจากเธอกลัวท่านมาก หลังจากฉันเสร็จแล้วพระที่เคยพูดกับเธอจึงถือโอกาสไปสอบถามเธอโดยเฉพาะก็ได้ความว่าเธอเคยเป็นนักมวยสวนกุหลาบผู้มีชื่อเสียงมาหลายปีเกิดความเบื่อหน่ายทางฆราวาสจึงออกบวชเป็นพระมุ่งหน้ามาหาท่านพระอาจารย์มั่น พอได้ทราบความชัดเจนจากเธอแล้วก็มากราบเรียนท่านพระอาจารย์ให้ทราบตามเรื่องที่เป็นมา ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อไป เรื่องของเธอก็เป็นอันผ่านไป นึกว่าจะเสร็จสิ้นเรื่องของเธอไปเรียบร้อยแล้วเพราะตอนกลางคืนท่านให้โอวาทเธอองค์นั้นบ้างแล้วก็คงไม่ปรารภอะไรอีกแต่ที่ไหนได้ตอนกลางคืนท่านพิจารณาเรื่องของเธอเข้าอีกตอนเช้าก็ได้เรื่องของเธอมาพูดในท่ามกลางหมู่คณะอีกตามเคยว่าเรื่องของท่านองค์นี้ยังไม่มีแต่ความเคยเป็นนักมวยเท่านั้น แต่ยังมีอะไรแฝงอยู่อีกขอให้ท่านไปพิจารณาให้ดีอีกที เพียงเคยเป็นนักมวยมาแต่ฆราวาสเท่านั้น เรื่องก็ควรยุติไปแล้วไม่ควรมาปรากฏซ้ำๆซากๆอีกทำนองนี้ พูดเพียงเท่านั้นก็หยุดพอได้โอกาสพระองค์ที่คุ้นเคยกับเธอก็เข้าไปหาเธอและถามเรื่องราวนั้นอีกก็ได้ทราบว่าเธอมีรูปภาพคนชกมวยทำท่าต่างๆติดย่ามมาด้วย จึงให้เธอเอาออกมาดูก็ได้เห็นภาพมวยท่าต่างๆราว10 กว่าแผ่น พระที่ไปดูก็ปักใจลงว่าต้องเป็นภาพนี้แน่นอนที่ทำให้ท่านพระอาจารย์มั่นเดือดร้อนอยู่ไม่หยุดจงเอาไปทิ้งหรือเผาไฟเสีย เธอก็ปฏิบัติตามและพากันเอาภาพนั้นไปเผาไฟทิ้งจนหมด จากนั้น ก็ไม่ได้มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอีกต่อไป ต่างอยู่ด้วยความสงบสุขเธอเองก็เป็นพระปฏิบัติดีมีมารยาทที่น่าเลื่อมใสท่านพระอาจารย์เองก็เมตตาเธอมากมาโดยตลอดโดยไม่ได้พูดถึงเรื่องอดีตของเธออีกต่อไป จากนั้นเธอก็อยู่ด้วยความผาสุกเวลามีโอกาสพระก็ถามเป็นเชิงล้อเล่นกับเธอเกี่ยวกับเรื่องอดีตเธอพูดให้พระฟังถึงเรื่องท่านพระอาจารย์มั่นดุเธอว่าเธอตายไปแล้วครึ่งหนึ่งแทบไม่มีความรู้สึกรับรู้เรื่องดีชั่วอะไร จึงได้ตอบท่านไปแบบคนครึ่งเป็นครึ่งตายไม่ใช่คนเต็มเต็ง ถ้าท่านไม่ช่วยเมตตาอนุเคราะห์แล้วคงจะเป็นบ้าไปเลยไม่มีวันกลับเป็นคนดีได้แน่ๆแต่ท่านพระอาจารย์เองท่านก็ฉลาดมาก พอเห็นเราจะเป็นบ้าและตายต่อหน้าท่านท่านก็รีบระงับเรื่องลงทันทีแล้วพูดเรื่องอื่นมากลบเสียทำเป็นเหมือนไม่มีเรื่องอะไรอยู่ในใจท่านเลยนี้คือภาพที่ปรากฏทางนิมิตภาวนาที่ท่านเคยใช้เป็นคู่เคียงกันตลอดมามิได้ลดละ เพราะเป็นธรรมจำเป็นไม่ด้อยกว่าปรจิตตวิชาการกำหนดรู้วาระจิตของผู้อื่น